อ่าได้เวลาท่องโลกกว้างแล้วค่ะ มาลูกมา ไปเลยลูกสาว มาแล้วมามา ออกไปท่องโลกกว้างแล้วนะคะ ดูซิจะพากันไปไหนเนี่ยสองสาวเนี่ยค่ะ กินน้ำอาบน้ำไม่ชื่นใจก่อนนะลูกเด้อ อาบน้ำกินน้ำไม่ชื่นใจก่อนอาบน้ำก่อนค่ะน้องใบบัว ใบบัวจ๋าอาบน้ำก่อนนะคะ น้องใบเตยได้กินน้ำสายยางแล้วเด้อลูกเด้ออีหลากินให้สบายใจเลยบาดนี้ เอออีหลาได้กินน้ำสบายแล้วเออ เพิ่นได้กินน้ำสายยางเพิ่นมีแห้ง ตักลูกตัก เหี่ยวแล้ว อังเหี่ยวแล้ว เออ น้ำไหลแห้งพร้อมเนาะนาย น้ำไหลดี กินน้ำตัวพอ เอออีหลากินหลายๆผิวจะได้สวยๆใบเตย ว้ายผู้สาวเหี่ยวไง กินน้ำก่อนนะคะเดี๋ยว จะพาไปท่องโลกกว้างวันนี้มีคุณยายน้ำหวานกับ พี่น้ำชาอยู่ด้วยนะคะ โอ้ยเบิ่ง ขอน้ำกินแน่จ้าหนูขอน้ำกินแน่จ้า กินน้ำดีดี ว้ายโดนอาบน้ำแล้วว้ายผู้สาวโดนอาบน้ำแล้ว ป้าอย่าแกล้ง จ้าจ้าลูก ใบเตยได้อาบน้ำสายยางแล้วอีหล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้กินหญ้ากินน้ำม่วนบ่ม่วนบ่ลูกฮะ อืมอยากหิวน้ำนะลูก เอ้ยเพิ่นกินน้ำดีดี เอ้าโอ้ยนอนและบาดนี้อีหลาน้อยนอนแล้ว ม่วนคักเลยบาดนี้เอ้านอนและบาดนี้ สนุกค่ะหนูสนุกดีค่ะ หนูม่วนค่ะเบิ่งวะ บาดนี้ อีหลาจะไปผูกไสว่ามื้อนี้ว่า อืมเพิ่นถูเพิ่นถูแม่ เอ้ยเพิ่นถูแม่เพิ่น ดูเฮ็ดน่ะยอง เฮ็ดคือเนาะ ตีนเพิ่นแตกเขือบมันเนาะหมด <laughs> เพิ่นสิเป็นสาวบ่ล่ะ สิเป็นสาวจ้า ตีนแตกเขือบหมดเลยว่าสาวหน่อย เอาแปรงบ่นาย บ่ต้องหรอกเนาะ ล้างธรรมชาติก็พอละ เอาปอยเอาแปรงมาให้พี่มอดได้ไป เอาแปรงบ่นาย ไปเอาแปรงมาหยอง เห็นบ่นั่นมองไปเห็นบ่ นั่นน่ะแปรงถูผ้าเอามาแล้วแล้ว ขัดผิวให้ใบเตยจะได้สวยๆ บายบายลูกบายบายแล้ว เห็นยัง แปรงถูผ้าไหม สตางค์ มองไปสินั่น วิ่งวิ่งวิ่งลูกวิ่ง เอามาพี่มอด อีหลามาถูตัวให้สวยๆแล้วลูกแล้ว
อ้อนน้ำ
อยู่ตัวถีบตัวเดียนยังมา
จักอีหยัง แม่เฮ็ดอิหยังอยู่
<laughs>
ลูกก็สิกินแม่
เออ
กินหญ้าลูกเฮ็ด เอาไปให้
มีเสียงมีเสียงพร้อมมีเสียงพร้อมนี่เพิ่น
เสียงไผ
เสียงคุณแม่เขานั่นล่ะ น้ำไหลดีอยู่เนาะ
แบบ
อืม
ว่าเอาไว้ ก็ลูกมันเขาปากเลย
เพิ่นเอาหยังบูใส่ปากเพิ่นเอาเกลือบ่ลูกหล่ะ <laughs>
แม่ไม่ตายอะ หนูเห็นน้องกินน้องกินหญ้าใช่ไหมน้องเอาเข้าปากปุ๊บแล้วน้อง
เออ
ยำใช่ไหมมันดังกรอบเลยสงสัยแถวน้องเกิดแล้ว
อ่า แขวแล้ว
ดังกรอบเลย
แขวน้องเกิดแล้ว อีหล่ามีแห้งบ่พี่มอดโทรให้หนูน่ะลูกอือ มือมันมีแห้งนะบัด
เรียกว่าเลิกแล้ว กินข้าวจากข้าว
ยายหวานยายสายๆจังอาบคุณยายหวานนั่นน่ะ
เรียกว่าเบิ่งว่าขนาดนี้
อีหลาไปทางไหนลูกหลาไปได้มาตามไป ใบบัว ไปเลยจ้าหนูจะไปตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวไปตามพี่มอสไปเลย เออสนุกไหมสนุกไหมได้ออกท่องโลกกว้างแล้ว ได้ออกท่องโลกกว้างแล้วค่ะวิ่งเลยทีนี้เห็นไหม ได้ออกมาแล้วสบายใจเลยเห็นไหมคะ ไปเลยนู่นคุณยายน้ำหวานอยู่ตรงนู้นค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นคุณพี่น้ำตาน้ำชาค่ะพี่น้ำชา ยายหวานจ้า สบายใจเลยยายหวานจ๋า น้ำหวานจ๋ายายน้ำหวานจ๋า โน่นนะคะ โอ้ยนอนระบาดเนี่ย นอนระบาดเนี่ย
แม่ก็ไปลูกก็สินอน
เออแม่ก็สิไปลูกก็สินอน <laughs> นอนแล้วบัดนี้นอนลงแล้วมอด เอ้ยคุณยายค่ะ เมื่อคืนหลับสบายนะคะเหมือนเดิมเลี้ยงง่ายนะคะ พี่น้ำชาก็เช่นกันค่ะ อืม หญ้าท่วมแล้วปานนี้อีหลาหญ้าท่วมแล้ว บรรยากาศฝนตกรินๆเหมือนกันนะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ บรรยากาศฝนตกรินเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปคลิปบรรยากาศดีๆยามเช้านะคะ ที่ตำนานโป่งนะคะตำนานโป่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กดติดตามช่องน้องใบเตยแฟมิลี่ให้ด้วยนะคะแม่แม่จ้านะคะ สวัสดียามเที่ยงเที่ยงเลยนะคะ สวัสดีค่ะ